นนท์มาแล้วครับ วันนี้พามาที่อ่าวสลัดอีกครั้งครับผมบนพื้นที่ของเกาะกูดครับผม ยังคงเป็นของประเทศไทยอย่างแน่นอน
ตรงนี้เขาเรียกท่าเรืออะไร
ท่าเรืออ่าวหลัด
อ่าวสลัด น้ำสีเขียวสวยเลยครับผมที่ท่าเรืออ่าวสลัด
แสงตายอ่ะแสงตายอ่ะ
เรือกำลังจะจอดครับผม เรือขนของ น้ำใสกิ๊กเลย น้ำสีเขียวมรกต ลงเรือเฟอร์รี่ที่อ่าวสลัดแล้วครับผม โทษครับ น้ำสีเขียวมรกตเลย สวยเลย ไปข้าไปต่อรถเพื่อไปที่พักรีสอร์ทกันต่อ พระพุทธรูปสวยองค์ใหญ่หนึ่งเดียวในเกาะกูด ชื่อว่าวัดอ่าวสลัด เดี๋ยวไปรับชมด้านหน้ากันครับ เห็นป้ายทางขึ้นนั้นเลย กินปูดูปลาดาวสาวปลาหมึก ที่อ่าวสลัดครับผม ที่อ่าวสลัดครับผม นี่เลยทางขึ้นไปไหว้พระองค์ใหญ่ วัดอ่าวสลัด ไปกันเลยครับ โอ้เห็นหลวงพ่อนั่นเลย สวยเลยครับผม องค์ใหญ่สวยมากครับ องค์หลวงพ่อสูงราวๆ10 เมตรเลย นี่ตรงบริเวณ อนุสาวรีย์ อะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวไปกราบสักการะ อ๋อ สมเด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรครับ ตั้งอยู่ตรงกลางกับพุทธรูปองค์ใหญ่ เมื่อเรือมาเทียบจากฝั่งมาเทียบ ที่ยังอ่าวสลัดแล้ว สิ่งแรกที่จะเห็นแต่ไกล ก็คือองค์หลวงพ่อ องค์สูงใหญ่ที่อยู่ด้านหลังนั่นเลยครับ วัดอ่าวสลัดครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน เป็นวัด บนเกาะกูดครับ โอ้นี่คือด้านในครับผม ฐานขององค์หลวงพ่อ ด้านในก็มี พระประธานสวยงามเลย ไปดูจุดต่อไปกันครับ มีองค์เจ้าแม่กวนอิม สวยเลยครับผม ข้างในร่มเย็นมากครับ เป็นฐานขององค์พระนั่นเอง โอ้ครบรอบแล้วครับผม เดินเป็นวงกลมมาบรรจบ ที่องค์พระ พุทธังวันทามิธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ เพื่อนๆท่านใดผ่านมาเที่ยวบนเกาะกูดอย่าลืมแวะมากราบสักการะองค์พระประธานด้านในครับผม
Sorry ass DJ.
จากด้านฐานด้านในนะครับ ตัดภาพมาพาเพื่อนๆ มาที่ด้านหลังองค์หลวงพ่อครับผม สวยงามมากครับ จุดแรกที่มองเห็นแต่ไกล เมื่อเรือเหลือประมาณสัก1 กิโลจะถึงฝั่งนะครับ จะมองเห็นองค์หลวงพ่อที่วัดอ่าวสลัดครับผม จากด้านในฐานพระองค์ประธานหลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับ ทะลุออกมาด้านขวามือโห เป็นวิวให้เห็นอ่าวสลัดสวยมากครับ นั่นเลยครับที่เพื่อนๆนิยม มาพายเรือแล้วมาดำน้ำกัน ธรรมชาติสวยงาม น้ำเป็นสีเขียวมรกตเลยครับ พาเพื่อนๆเดินลงไปดูด้านล่างกันครับผม ที่บริเวณอ่าวสลัด โอ้โหสวยมาก เดี๋ยวซูมให้เพื่อนๆเห็นครับ น้ำสีใสกิ๊กเลย ดูสวยดูสะอาดสดชื่นมากครับ ฝั่งโน้นมีรีสอร์ทครับผม โอ้ใครผ่านมาเกาะกูดต้องแวะมา ตรงจุดนี้ที่เรียกว่าอ่าวสลัดด้วยครับผม ธรรมชาติสวยงามมาก ให้เพื่อนๆเห็นมุมกว้างๆครับผม น้ำทะเลสวยมาก ท้องฟ้าสวย น้ำทะเลสีใส ขาดแต่สาวสวยครับผม โอ้โหสดชื่นมากเลยครับลมทะเล แม่น้ำน่าเล่นมาก ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นิดนึงนะครับจะได้ทราบว่ารอบหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนครับ ขอบคุณครับ ช่วงเช้าน้ำขึ้นครับผม โอ้ย เห็นไหมครับลูกปลาทะเลไม่รู้ปลาอะไรเต็มเลยครับผม สวยงามมาก ที่บริเวณอ่าวสลัดครับผม เพื่อนๆเห็นครับ นั่นตัวเล็กๆว่ายกันเต็มเลยครับ โอ้โหน้ำสีเขียวมรกตสดใสเลย นั่นเป็นร้านอาหารครับฝั่งนู้น ตอนมาถ่ายเวลาประมาณเที่ยงครับโอ้ปลาเข็ม ตัวอย่างใหญ่เลย สวยมากครับ โอ้เยอะแยะเลยครับผม โอ้ธรรมชาติยังอุดมสมบูรณ์อยู่มากเลย นี่ครับเรือที่เราจะนั่งกลับเข้าไปยังฝั่ง เป็นเรือของบริษัทบุญสิริครับ
บรรยากาศในเรือเฟอร์รี่ครับผม นี่คือท่าขึ้นเรือที่พักนี้ครับผม นี่ ตรงนี้คือบริเวณอ่าวสลัดครับผม น้ำทะเลสีสวยใสมากเลย โอ้แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ มีปลาเข็มจำนวนมากเลยครับ อ่าวสลัดณวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 ครับผม พื้นที่ยังคงเป็นข้อพิพาทกันอยู่ระหว่างไทยกับเขมร กัมพูชานั่นเองแต่บนเกาะเป็นพื้นที่ของเราแน่นอนครับ